สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React สำหรับวันนี้นะผมอยู่กับวงบอยกรุ๊ปที่ทำให้ผมเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านนะ ไม่ว่าจะเป็น Wonderland นะ Thunder หรือว่า I'm the One นะโอ้โหดูเดือดทั้งนั้นนะ แน่นอนผมวันนี้เราอยู่กับวง ATEEZ กับ comeback เพลงล่าสุดครับ ชื่อเพลงว่า Deja Vu นะ ผมลองจิ้มฟัง teaser ไปนิดหน่อยแล้วนะ รู้สึกเหมือนแบบ เปลี่ยนแนวนิดนึงนะ อาจจะไม่ดุเดือด เท่าที่ผ่านๆมานะ แต่ว่าน่าจะแบบดีแน่นอนนะวงนี้การันตี ก็ไปกันเลยครับผม ก็จะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปเลยครับผม KQ Entertainment ไอ้ซาวเปิดใช้ได้อยู่นะ
알고 있지 벗어날 수도 없지 점점 빠져가 save me
โอ้โหสาร เข้มๆนะ โอ้ยเอ้ยได้อยู่นะ โหยองเดือดเมื่อกี้ ยอไซ เบ้าหน้าบาดใจมาก โอ้มีความแบบว่า มีความเดือดอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยมิกิ comeback ยังเนี่ยผมไม่ได้สังเกตเลย โย่ โอ้โหโคตรชิวอะ ผมว่าผมแพ้คนผมเทาอะวงนี้ โอ้โหพี่สารเต้นยับอีกแล้ว จงโฮจงโฮ เฮ้ยมาอยู่นะ yeosang เพลงนี้ เฮ้ยผมลืมชื่อพี่เขาวะ
어떤 운명이 날 너에게 끌어당기는 건지 네 숨이 내게 닿는다
โอ้โหยังไม่มี high note เหรอ
내 숨도 내게 닿을까 내 숨이 멎는다 해도 다음 꿈에서라도 find you in my heart 미쳐가 너와 눈이 마주친 순간
โอ้โห
멈출 수가 없지 난
สีนี้ทำดี นี่หรือว่า ATEEZ เฮ้ยผมลืมชื่อสองคนหน่อยเออชื่อไม่แล่นมาในหัวเลยเดี๋ยวก่อน ใส่มาครับ leader ปู เก๊กหล่อตอนจบ โอ้ยยังไม่จบ เอ้ยมีการแบบเอานันกาซายมาเล่นวะ ใน kingdom เนี่ย มีต่อเหรอหรือว่ามันต่อมาจากอันก่อนวะ ผมลืม I'm the One ไปแล้วเนี่ย ลืมในเรื่อง MV ไปแล้วยุนโฮนะครับยุนโฮกับ seonghwa โหลืมชื่อได้ไงวะเนี่ย ฟังแต่เพลงนะไม่ค่อยได้ตามแบบว่า โซเชียลอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ reaction เพลง Deja Vu ของ ATEEZ สำหรับเพลงนี้นะก็โอ้โห เดือดเหมือนกันนะมีความเดือดของ ATEEZ อยู่นะครับเรียกได้ว่าแบบคงคอนเซปต์วงไว้แน่นนะในส่วนของตัวเพลงเนี่ยก็ รู้สึกว่าเปลี่ยน แนวมั้งแต่ว่าเปลี่ยนแนวก็อาจจะใช่นะแบบแนวดนตรีอะไรเงี้ยมีความ แตกต่างจากเพลงก่อนๆหน้านะ
Yes.
แต่ผมก็โอเคนะถือว่าใช้ได้อยู่นะชอบนะแต่ถ้าให้จัดอันดับเพลงเนี่ยผมยังให้ Wonderland เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะไม่มีใครมาล้มล้างทั้งนั้น แล้วก็รอลงมาเนี่ย I'm the One กับ Answer เนี่ยถือว่าสูสีนะ เพิ่งรู้ว่าพูดชื่อเพลงผิดไปนะไปพูดว่า Thunder นะอันนั้นมันท่อนที่สารร้อง แล้วก็ต้องขอโทษแฟนคลับจุนโฮกับ seonghwa ก่อนครับชื่อไม่แล่นมาในหัวเลยนะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยสำหรับวงนี้นะชอบคนที่ทำผมสีเทาครับ คือคราวที่แล้วอ่ะผมดูรายการ Kingdom ใช่ไหมแล้วก็กัปตันฮงจุงเนี่ยเขาทำผมสีเทาพอดีแบบโอ้โหโคตรเท่ชอบมากแล้วกลับมารอบนี้ครับโอ้โห mingi comeback is real นะทำผมสีเทาอีกตาย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอันยอง